สวัสดีค่ะคุณพี่หนูจากประกันสังคมชัยภูมินะคะมื้อนี้คุณพี่กำลังใช้สิทธิ์อีหยังอยู่คะ
หมอสามสิบสามครับผม
มสามสิบสามเรารักกันเนาะ
ครับ
บ่ทราบว่าคุณพี่มีความพึงพอใจมากเท่าไหร่คะในการใช้โครงการนี้
ความพึงพอใจหลายครับผม
ดีมากเลยเนาะ
ครับดีครับผม
ช่วยบรรเทาในความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนคะ อันนี้กำลังจะสแกนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วถามเนี่ยว่ามัน
อันแอปคุณพี่ใส่นะคะมีมันบ่ดีหมองใดหรือว่ามันดีแล้ว
ดีแล้วครับผม
ใช้ง่ายใช้สะดวกเนาะ
สะดวกครับผม
อันนี้กำลังซีสแกนแม่นบ่คะ
แมนครับผม
ค่ะแล้วก็คุณพี่มีไอ้ข้อเสนอแนะอันใดบ่ค่ะ
บ่มีแล้วครับ
ในโครงการนี้อยากให้เพิ่มเงินบ่หรือว่าจั่งใด
พอดีแล้วครับผม
พอดีแล้วเนาะสี่พันนี่คุณพี่พอดีแล้วพึงพอใจแล้วเนาะ
<laughs> พอดีแล้ว พอดีแล้วพึงพอใจครับผม
อยากฝากอีหยังฮอดรัฐบาลบ่ค่ะ
บ่บ่มีครับผมคิดฮอดเราครับผม
โอเคค่ะ
คิดฮอดคิดฮอดเราสู้ครับ